สวัสดีค่ะพบกับหมอน้ำนะคะ Nam Banthita คลิปนี้นะคะหมอน้ำจะพูดเรื่องของพลังของการโฟกัสนะคะโฟกัสสิ่งใดเนาะสิ่งนั้นขยายผลเนาะทีนี้ถ้าเราต้องการแบบดึงดูดเงินเข้ามาอัตโนมัตินะคะมีสิ่งสิ่งหนึ่งนะคะที่เราจะต้องโฟกัส มีสิ่งสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องโฟกัส ก็คือเราต้องโฟกัสไปที่ความสุข ความสุขเท่านั้นนะคะความสุขเท่านั้นใช้ทำยังไงก็ได้คุณจะทำยังไงก็ได้ทำให้ตัวเองมีความสุข เพราะว่าความสุขคลื่นของความสุขเป็น vibration สูง เป็นคลื่นที่สูงเป็นคลื่นพลังงานที่มันสามารถที่จะสร้างสรรค์สิ่งต่างๆที่มันจะเป็นไปได้เข้ามาในชีวิตคุณตราบใดที่คุณมีความสุขนะคะมันจะดึงดูดเงินนะคะดึงดูดความสัมพันธ์ที่ดีเข้ามาในชีวิตแบบอัตโนมัติแต่คุณต้องโฟกัสที่ความสุขของตัวคุณ คุณต้องเป็นแบบ นายของอารมณ์ตัวเองให้ได้เป็นเจ้านายอารมณ์ของตัวเองให้ได้หรือคุณจะพูดแบบบอกว่าฉันคือเจ้านายอารมณ์ของตัวเองฉันเป็นเจ้านายอารมณ์ของตัวเองเพราะว่าอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะที่จะใช้ในการ manifest ในศาสตร์ของการ manifest เนี่ย เราจะเน้นไปที่ความรู้สึก ที่มันเกิดขึ้นยิ่งความรู้สึกเข้มข้นมากเท่าใดนะคะเราจะยิ่งดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาในชีวิตเราได้ ง่ายยิ่งขึ้น เร็วยิ่งขึ้นราวกับติดจรวดเลย เพราะฉะนั้นเทคนิคที่จะให้ในวันนี้นะคะก็คือพลังโฟกัสโฟกัสไปที่อะไรโฟกัสไปที่ความสุข คุณทำอะไรก็ได้ที่ทำให้ตัวเองมีความสุขคุณรับผิดชอบเลยว่า วันนี้ทั้งวันฉันจะรับผิดชอบให้ตัวเองมีความสุขไม่ว่าแบบมันจะมีอะไรที่มาทำให้เราแบบพารานอยนิดนึงทำให้เราแบบหงุดหงิด หัวเสียเรื่องนิดๆหน่อยๆนะคะ อนุญาตให้ตัวเองแบบ บ่นได้นิดหน่อยแต่หยุด บ่นแล้วหยุดไม่ใช่บ่นทั้งวี่ทั้งวันหรือว่าแบบ หัวเสียทั้งวันพานแบบเสียทุกเรื่องไปทั้งวันอันนี้เราต้องกลับมาควบคุมอารมณ์ตัวเองถ้าคุณเป็นเจ้านายอารมณ์ตัวเองได้โฟกัสที่การมีความสุขเท่านั้นนะ พละมันจะดึงดูดเงินเข้ามาในชีวิตคุณอัตโนมัติเพราะว่าเงินเป็น คลื่นพลังงานเดียวกับความสุขเพราะฉะนั้นคุณต้องโฟกัสที่ความสุข แล้วพลังเงินน่ะถึงจะตามเข้ามานะคะโฟกัสที่ความสุขเท่านั้นจำประโยคนี้ไว้นะคะอารมณ์ดีคือคีย์สำคัญความรู้สึกดีคือคีย์สำคัญ ความสุขเท่านั้นที่คุณต้องโฟกัสแล้วโฟกัสอยู่กับมันเพราะฉะนั้นอะไรที่มันทำให้คุณแบบไม่มีความสุขหยุดเลยเพราะคุณกำลังไปผิดทางนั่นแปลว่าคุณกำลังใช้ตัวตนด้านอีโก้ของคุณในการที่จะขับเคลื่อนชีวิตซึ่งมันจะทำให้คุณเหนื่อยมากมันไม่มีนะคะมันไม่ มันเป็นความเข้าใจผิดนะที่บอกว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นจริงๆมันไม่ใช่เลยนะคะคุณไม่ต้องพยายามเลยถ้าคุณรู้จักเทคนิคนี้ พลังของการโฟกัสและโฟกัสที่ความสุขเท่านั้น คือที่หมอน้ำพูดอย่างนี้ได้เพราะว่าในหลายๆช่วงที่หมอน้ำแบบเรียนรู้เรื่องของการ manifest แล้วก็ได้มาฝึกฝนแล้วก็ปฏิบัติจนใช้งานได้จริงเนี่ย มันมีความเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ มันย่นระยะเวลาที่หมอน้ำจะทำงานได้เร็วขึ้นเนี่ยอย่างเมื่อ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย4วันอ่ะถ้าใครเห็นโพสต์เนาะหมอของหมอน้ำจะแบบมี4วันนั้นอ่ะหมอน้ำใช้เทคนิคของพลังโฟกัสในการสร้างโปรเจกต์ใหญ่2โปรเจกต์เสร็จใช้เวลาแค่4วันซึ่งก่อนหน้านั้นที่ทำในโปรเจกต์ในแบบเดียวกันเนี่ยใช้เวลานานนะคะโปรเจกต์นั้นคืออะไรรู้ไหม เดี๋ยวจะเอามาให้ดูโปรเจกต์นั้นก็คือการสร้างไพ่ค่ะ การสร้างไพ่ถึง2 deck ใน2 deck แรกที่หมอน้ำทำน้องคิวปิดไพ่น้องคิวปิดหมอน้ำใช้เวลาที่จะแบบตกผลึก จะเอาภาพแบบไหนแล้วก็ต้องหาคนที่แบบว่าปุ๊บอักษรภาษาอังกฤษเพื่อให้แบบแปลกับไทยแล้วมันเป็นแบบนี้แบบนี้เพื่อให้มันแบบถูกหลักไวยากรณ์เนี่ยหมอน้ำใช้เวลาทำประมาณ5เดือน อาจจะ late ไปกว่านั้นด้วยซ้ำอันนั้นไพ่ deck แรกนะ deck ที่2นะคะหมอน้ำแบบ ไพ่ spiritual card เนี่ยอันนี้ก็เกือบ5เดือนเหมือนกันกว่าที่เราจะตกผลึกได้ อันนี้แค่แบบนะแค่แบบส่วนข้อความเนี่ยมันแบบมันไม่โฟเข้ามาข้อความก็จะแบบเหมือนไหลเข้ามาแบบ ประโยค2ประโยค 3-4 วันได้ประโยคนึงมันจะไหลเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะมันซึ่ง มันแตกต่างจากการที่หมอน้ำมาใช้เทคนิคของการ manifest มากๆเลยที่เรามาใช้เทคนิคของการ โฟกัสที่ความสุขหมอน้ำ แบบ balance ตัวเองด้วยการทุกวันนี้ก็คือถ้าหมอน้ำรู้สึกว่ามีปัญหาหรือว่าติดขัด มีอุปสรรคอะไรนิดหน่อยหมอน้ำวางเลยถ้าเป็นเมื่อก่อนนะหมอน้ำจะแบบว่า นั่งแก้มันอยู่นั่นนะแก้มันจนได้แก้มันจนเครียดอะค่ะ นอนไม่หลับหาวิธีแก้หาคนแก้หมอน้ำจะทำจนทุกวิถีทางเพื่อที่จะทำให้อุปสรรคมันหมดไปเพื่อที่จะแก้ปัญหาแต่ตอนนี้นะเวลาที่รู้สึกว่า ทำปุ๊บแล้วติด ลองดันทุรังไปนิดนึงแล้วติดหมอน้ำวางเลยนะแล้วหมอน้ำบางทีก็ขับรถไปซื้อชาแก้วหนึ่งกินชิลๆอ่านหนังสือฟังพอดแคสต์ฟังบทเรียนที่หมอน้ำซื้อออนไลน์ไว้ แล้วอยู่ๆอ่ะ ปัญญาข้างในเราก็กระซิบบอกเราว่าให้เราไปแก้ปัญหาแบบนี้ปัญหามันก็แบบถูก มันทะลุออกมาให้เราแบบ แนวทางในการแก้มันก็ออกมาเองนะคะโดยที่เราไม่จำเป็นต้องแบบ ต้องไปนั่งเครียดซึ่งถ้าเป็นเมื่อก่อนนะโอ้โหหมอน้ำบอกเลยว่าหมอน้ำเป็นแบบสายตรรกะสายเหตุผลสายที่แบบว่า คือ <laughs> ไม่มีอะไรที่ฉันทำไม่ได้หมอน้ำแบบมี mindset แบบเนี้ยไม่มีอะไรที่ฉันทำไม่ได้ ถ้าฉันจะทำนะไม่มีอะไรเลยที่ฉันทำไม่ได้ถ้าตัวเองแบบไม่มีความสามารถหมอน้ำก็มีความสามารถในการที่จะรู้ว่าใครนะที่จะมา support เราเรื่องเนี้ยแต่ว่ามันใช้แบบตรงนี้ ใช้สมอง ซึ่งตอนเนี้ยหมอน้ำแบบใช้ตรงเนี้ยแบบ น้อยมากๆใช้แค่การ visualization เท่านั้นเอง น้อยมากตรงนี้เราใช้งานเขาน้อยมากเพราะเราต้องการให้เขาอยู่ใน ภาวะของคลื่นอัลฟา เนาะแล้วก็ทีต้าเพื่อให้เขาแบบรู้สึกสงบมากที่สุดเพราะว่ามันจะทำให้พลังงานเราโฟมันจะทำให้สารเคมีที่มันหลั่งให้กับร่างกายเราอะสร้างความสุขให้กับเราเพราะฉะนั้น เคล็ดลับที่หมอน้ำเอามาแชร์เนี่ยคือสิ่งที่หมอน้ำทำแล้วก็สำเร็จแล้วทำได้จริงๆกลับไปที่ไพ่2 deck เดี๋ยวไว้เล่ารายละเอียดให้ฟังอีกทีเนาะไพ่2 deck นั้นนะใช้เวลา deck ละ2วันเองซึ่งตั้งแต่การออกแบบเลยนะซึ่ง ถ้าใครรู้จักหมอน้ำหมอน้ำไม่ใช่เป็นสายแบบออกแบบเก่งนะ ไม่ใช่สายแบบออกแบบเก่งและสร้างไพ่ก็ส่วนมากจะเป็นข้อความ แต่เนี้ยแบบ ปึ้งออกแบบแบบใช้คันว่านะออกแบบปึ๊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 บแล้วขณะที่ได้แบบเสร็จอะข้อความมันไหลเข้ามาเรื่อยๆจนหมอน้ำต้องพิมพ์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 มาเสร็จแบบไวมากค่ะไวมาก ต้องบอกเลยว่าไวมาก อีกเด็กนึงนี่คือแบบยิ่งอึ้งตัวเองยิ่งอึ้งเลยว่าฉันทำไปได้ยังไงเพราะว่ามันเริ่มมีภาพเข้ามาประกอบซึ่งหมอน้ำจะยัง เป็นเขาเรียกว่าเป็นนักเรียนฝึกหัดใหม่สำหรับการออกแบบ การใส่ภาพใส่อะไรเงี้ยจะเป็นเรื่องที่หมอน้ำจะยังไม่ค่อยถนัดเพราะว่ากำลังอยู่ในช่วงของการเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนซึ่งมันทำมาได้แบบหมอน้ำแบบ แบบมันเหมือนกับว่าตอนที่เราทำอ่ะมันดิ่งลงไปในโลกของพลังงานแล้วมันแบบ มันไม่ใช่ ตัวตนด้านอีโก้เราอะที่ขับเคลื่อนรู้เลยว่ามันเป็นตัวตนข้างในของเราเป็น higher self ที่พาเราขับเคลื่อนแล้วก็ใส่ข้อความมาเอาข้อความนี้ใส่เอาข้อความนี้ใส่มันแบบเหมือนโดนจับมือทำเลยค่ะอันนี้แบบคือมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะฉะนั้นเทคนิคนะคะของพลังโฟกัสเนี่ยสำคัญมาก ถ้าโฟกัสที่ความสุขนะเป็นหลักนะไม่มีอะไรเลยที่คุณจะมีในโลกใบนี้ไม่ได้เป็นเทคนิคเดียวนะคะของพลังโฟกัสคือขอให้โฟกัสในสิ่งที่เรามีความสุขก่อนเอาความสุขก่อนและเรื่องอื่นจะตามมานะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับสาย Manifest เนาะ วันนี้ พรุ่งนี้เนาะวันที่22สิงหาเป็นวันสุดท้ายนะคะของ คอร์สนะคะ The Manifester มือใหม่หัดเสกในราคา 5,900 บาทนะคะถ้าสนใจก็ทักได้ที่บ้านเขียวตรงนี้นะคะ ไปเรียนรู้เลยนะคะเพราะว่าแบบ มีทั้งเรื่องเทคนิคเยอะแยะ แล้วก็มีเรื่องที่คุณจะต้องมาเคลียร์สิ่งที่คุณต้องรู้ก่อนที่คุณจะเรียน คือมันจะมีเหตุผลบอกว่าคุณมีต้นตอมาจากอะไร แล้วคุณจะเปลี่ยนมันได้ยังไง ไปสู่ขั้นตอนแล้วก็เทคนิคการทำ manifest ซึ่งหมอน้ำทำสำเร็จมาแล้วหลายเรื่องนะคะ ก็พบกับหมอน้ำใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ